ลือกเนาะ มาตัดออกว่าหน่วยใดเพิ่นบ่สมบูรณ์เฮาก็จะตัดดินไปเลยค่ะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องดกคักดกแน่ ก็จะรอให้เพิ่นแบบว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหมากมี่เนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ดกอีหลีอีหลองดกโพดดกโพเบิ่งเนี่ย มาดูขนุนกันค่ะดกอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นก็บ่ใหญ่แต่ว่าดก แต่ว่า เวลาเพิ่นสุกนี่เนาะออกค่ะพี่น้อง เอาไว้เฉพาะ ตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะ มาดูขนุนกันค่ะดกอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นก็บ่ใหญ่แต่ว่าดก แต่ว่า เวลาเพิ่นสุกนี่เนาะหมากรากไม้หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หมากรากไม้หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นฝรั่งค่ะฝรั่งกับพ่อห่อแล้วล่ะค่ะแต่แม่เด็บกับบ่ทันได้มาห่อบ่ทันมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ฝรั่ง ของ มาดูขนุนกันค่ะดกอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นกับบ่ใหญ่แต่ว่าดก แต่ว่า เวลาเพิ่นสุกนี่เนาะเราก็จะมีอยู่สองต้นค่ะฝั่งนี้เนาะ จะมีผลไม้เพราะว่าเอาไว้หลายเพิ่นก็จะแย่งอาหารกันก็จะบ่ใหญ่บ่โตเนาะค่ะเนาะ รสชาติก็จะบ่ได้ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเลือกออกลูกแต่ละงวดแต่ละปีดกดกค่ะพี่น้องปีหนึ่งเพิ่นก็จะออก อยู่สามรุ่นค่ะพี่น้องอยู่สามรุ่นเนาะเบิ่งอันนี้ก็ตั้ง เป็นรากๆน้ำขี้ดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แห้ง อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ เพราะว่าเอาไว้หลายเพิ่นก็จะแย่งอาหารกันก็จะบ่ใหญ่บ่โตเนาะค่ะเนาะ รสชาติก็จะบ่ได้ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเลือกเนาะ มาตัดออกว่าหน่วยใดเพิ่นบ่สมบูรณ์เฮาก็จะตัดเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ งาขัวหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็พาเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคนทำสวนก็จะเลาะเนาะ ซุปหมากมี่แซ่บได้พี่น้องใส่เม็ดอันนี้เนาะใส่งาขัวหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็พาเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคนทำสวนก็จะเลาะออกลูกแต่ละงวดแต่ละปีดกดกค่ะพี่น้องปีหนึ่งเพิ่นก็จะออก อยู่สามรุ่นค่ะพี่น้องอยู่สามรุ่นเนาะเบิ่งอันนี้ก็ตั้งใหญ่กว่านี้จักน้อยหนึ่งเนาะค่ะพอซุปพออันนี้เนาะเฮาก็จะตัดไปอันนี้ซุปเนาะ ไปแจกพี่แจกน้องล่ะค่ะพี่น้อง ปันพี่ปันน้องซุปเนาะ ซุปหมากมี่แซ่บเด้พี่น้องใส่เม็ดอันนี้เนาะใส่เอ้ยเอิ้นขนุนกรอบค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ที่จริงชื่อพันธุ์เพิ่นก็มีอยู่ข้างบนก็มีค่ะ แต่ว่าเฮาก็จะบ่ได้เอาไว้หลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หมากรากไม้หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละหน่อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาดูขนุนกันค่ะดกอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นก็บ่ใหญ่แต่ว่าดก แต่ว่า เวลาเพิ่นสุกนี่เนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอของแม่เดฟเนาะค่ะเลือกเนาะ มาตัดออกว่าหน่วยใดเพิ่นบ่สมบูรณ์เราก็จะตัดออกค่ะพี่น้อง เอาไว้เฉพาะ ตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหมากมี่เนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ดกอีหลีอีหลองดกโพดดกโพเบิ่งแน่ออกค่ะพี่น้อง เอาไว้เฉพาะ ตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหมากมี่เนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ดกอีหลีอีหลองดกโพดดกโพเบิ่งแน่เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ออกลูกแต่ละงวดแต่ละปีดกดกค่ะพี่น้องปีหนึ่งเพิ่นก็จะออก อยู่3รุ่นค่ะพี่น้องอยู่3รุ่นเนาะเบิ่งอันนี้ก็ตั้งเลือกเนาะ มาตัดออกว่าหน่วยใดเพิ่นบ่สมบูรณ์เราก็จะตัดออกเนาะ ซุปหมากมี่แซ่บเด้พี่น้องใส่เม็ดอันนี้เนาะใส่ออกลูกแต่ละงวดแต่ละปีดกดกค่ะพี่น้องปีหนึ่งเพิ่นก็จะออก อยู่3รุ่นค่ะพี่น้องอยู่3รุ่นเนาะเบิ่งอันนี้ก็ตั้ง ดินไปเลยค่ะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องดกคักดกแน่ ก็จะรอให้เพิ่นแบบว่าใหญ่กว่านี้จักน้อยนึงเนาะค่ะพอซุปพออันนี้เนาะเฮาก็จะตัดไปอันนี้ซุปเนาะ ไปแจกพี่แจกน้องล่ะค่ะพี่น้อง ปันพี่ปันน้องซุปดินไปเลยค่ะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องดกคักดกแน่ ก็จะรอให้เพิ่นแบบว่าง่าขัวหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็พาเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคนทำสวนก็จะเลาะหมากรากไม้ หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละหน่อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นฝรั่งค่ะฝรั่งกับพ่อห่อแล้วล่ะค่ะแต่แม่เด็บกับบ่ทันได้มาห่อบ่ทันมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ฝรั่ง ของใหญ่กว่านี้จักน้อยหนึ่งเนาะค่ะพอซุปพออันนี้เนาะเฮาก็จะตัดไปอันนี้ซุปเนาะ ไปแจกพี่แจกน้องล่ะค่ะพี่น้อง ปันพี่ปันน้องซุปหมากรากไม้หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่กว่านี้จักน้อยหนึ่งเนาะค่ะพอซุปพออันนี้เนาะเฮาก็จะตัดไปอันนี้ซุปเนาะ ไปแจกพี่แจกน้องล่ะค่ะพี่น้อง ปันพี่ปันน้องซุปเราก็จะมีอยู่สองต้นค่ะฝั่งนี้เนาะ จะมีผลไม้รากไม้ หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอของแม่เด็บเนาะค่ะ เป็นรากๆนำขี้ดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แฮง อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ หมากรากไม้หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งาขั่วหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็พาเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคนทำสวนก็จะเลาะหมากรากไม้ หลายชนิดเนาะในสวนน้อยๆของแม่เด็บนี่ล่ะค่ะปลูกอย่างละนิดละน้อยอย่างละต้นสองต้นพอได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อค่ะพี่น้อง เอาไว้เฉพาะ ตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะ เป็นรากๆนำขี้ดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แฮง อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ ภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหมากมี่เนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ ดกอีหลีอีหลองดกโพดดกโพเบิ่งแหน่เนาะ ซุปหมากมี่แซ่บเด้พี่น้องใส่เม็ดอันนี้เนาะใส่เอ้ยเอิ้นขนุนกรอบค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ที่จริงชื่อพันธุ์เพิ่นก็มีอยู่ข้างบนก็มีค่ะ แต่ว่าเฮาก็จะบ่ได้เอาไว้หลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะแต่ว่าจำบ่ได้ปลูกหลายอย่างหลายแนววันที่นี่ก็จำบ่ได้ เป็นรากๆนำขี้ดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แฮง อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ เราก็จะมีอยู่สองต้นค่ะฝั่งนี้เนาะ จะมีผลไม้ 4-5 ปีแล้วค่ะซื้อกิ่งอันตอนเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะ เป็นพันธุ์หยังไม่เด็บกะจำบ่ได้เนาะแต่ว่าชื่อพันธุ์เพิ่นก็มีอยู่ดอกเอ้ยเอิ้นขนุนกรอบค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ที่จริงชื่อพันธุ์เพิ่นก็มีอยู่ข้างบนก็มีค่ะ แต่ว่าเฮาก็จะบ่ได้เอาไว้หลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลือกเนาะ มาตัดออกว่าหน่วยใดเพิ่นบ่สมบูรณ์เฮาก็จะตัดมา 4-5 ปีแล้วค่ะซื้อกิ่งอันตอนเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะ เป็นพันธุ์หยังแม่เด็บก็จำบ่ได้เนาะ แต่ว่าชื่อพันธุ์เพิ่นนั่นก็มีอยู่ดอก ภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหมากมี่เนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้องคะ ดกอีหลีอีหลอง ดกโพดดกโพ เบิ่งแหน่ ออกค่ะพี่น้อง เอาไว้เฉพาะตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง คุณแม่ลูกดกเนาะค่ะ เป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งก็พอห่อแล้วล่ะค่ะ แต่แม่เด็บก็บ่ทันได้มาห่อ บ่ทันมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งของคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน